สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SR Car Review วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปรู้จักกับเครื่องบินขับไล่ที่ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ล้ำสมัยและทรงประสิทธิภาพที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ JAS สามสิบเก้า Gripen E F จากประเทศสวีเดนครับ หลายๆ คนคงเคยได้ยินชื่อ Gripen กันมาบ้างแล้วเพราะมันเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่โด่งดังทั้งในด้านการออกแบบ เทคโนโลยีและสมรรถนะการรบและในเวอร์ชันล่าสุดอย่าง E F นี้ก็เรียกได้ว่าทำเอาทั้งวงการอากาศยานต้องหันมามองใหม่เลยทีเดียว เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย Gripen E F มาพร้อมกับรูปทรงที่ทันสมัยและโดดเด่นในแบบฉบับของเครื่องบินรบยุคใหม่ ตัวเครื่องมีการออกแบบให้ลู่ลม ลดแรงต้านในอากาศได้อย่างยอดเยี่ยม มาพร้อมกับปีกเดลต้า Delta Wing และ canard Canard ซึ่งช่วยเสริมความคล่องตัวในการเลี้ยวและปรับมุมบินในทุกระดับความเร็ว เรียกได้ว่าถ้าพูดถึงความปราดเปรียว Gripen E F ไม่แพ้ใครแน่นอนครับ นอกจากนี้ยังมีระบบเรดาร์สุดล้ำ Raven อี เอส ศูนย์ ห้า อาร์ เอ เอส เอ ที่มีความสามารถในการตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้ในระยะไกล พร้อมทั้งสามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกันในทุกสภาพอากาศ เรียกได้ว่าคู่ต่อสู้มีโอกาสน้อยมากที่จะหนีจากสายตาของ Gripen E F ได้ครับ มาต่อกันที่ภายในห้องนักบินกันบ้าง Gripen E F ได้มีการออกแบบคอกพิทให้ดูทันสมัยและตอบสนองการใช้งานของนักบินได้ดีเยี่ยม มีการใช้หน้าจอแสดงผลแบบสัมผัสขนาดใหญ่ที่จัดวางข้อมูลทุกอย่างไว้ในระยะสายตา ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการบินระบบอาวุธ หรือข้อมูลสถานการณ์รอบตัวซึ่งช่วยให้นักบินสามารถตัดสินใจได้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น และที่สำคัญระบบควบคุมของ Gripen E F ยังมีระบบสั่งการด้วยเสียง Voice Command ที่ทำให้การควบคุมหลายๆ ฟังก์ชันสะดวกขึ้นโดยที่นักบินไม่จำเป็นต้องละมือจากคันบังคับเลย เป็นเทคโนโลยีที่ออกแบบมาเพื่อลดภาระงานของนักบินในสถานการณ์ที่กดดันสูง ในเรื่องสมรรถนะนั้นก็ต้องบอกเลยว่า Gripen E F ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ เครื่องบินลำนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ General Electric เอฟ สี่ หนึ่ง สี่ จี อี สาม เก้า อี ซึ่งสามารถให้แรงขับสูงสุดได้ถึง สองหมื่นสองพัน ปอนด์ทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงแมคสองหรือประมาณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบินเร็วแรงทะลุทุกความคาดหมาย Gripen E F ยังมีระยะทำการบินไกลกว่า หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร เมื่อใช้น้ำมันเชื้อเพลิงภายใน และยังสามารถติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริมเพื่อเพิ่มระยะทางได้อีก ยิ่งกว่านั้นมันยังรองรับระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ Air to Air Refueling ซึ่งทำให้ระยะปฏิบัติการแทบจะไร้ขีดจำกัดเลยทีเดียว นอกจากความเร็วและระยะทางที่น่าประทับใจแล้ว Gripen E F ยังรองรับการติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย ทั้งมิสไซล์นำวิถีอากาศสู่อากาศ อากาศสู่พื้นระเบิดนำวิถีและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ถือเป็นเครื่องบินที่ครบเครื่อง ทั้งรุกและรับ และที่หลายคนอยากรู้ก็คือราคาของ Gripen E F นั่นเองครับราคาต่อเครื่องในปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามพัน ล้านบาท ซึ่งถ้ามองในมุมสมรรถนะความทนทานเทคโนโลยีและค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการแล้ว ถือว่าคุ้มค่าอย่างมาก โดยเฉพาะถ้าเทียบกับเครื่องบินรบรุ่นอื่นๆในตลาดโลกที่ราคาสูงกว่าแต่บางครั้งก็ให้สมรรถนะที่ใกล้เคียงกัน Gripen E F จึงถือว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับประเทศที่ต้องการความคุ้มค่าทั้งในระยะสั้นและระยะยาว ไม่ใช่แค่ตัวเครื่องบินที่โดดเด่นเท่านั้นครับ Gripen E F ยังมีระบบซอฟต์แวร์และเครือข่ายข้อมูลที่ถูกออกแบบให้รองรับอนาคต เช่นการอัปเกรดระบบรบและระบบสื่อสารที่สามารถประสานงานระหว่างกองกำลังได้อย่างไร้รอยต่อ เรียกได้ว่าไม่เพียงแค่บินเก่ง แต่ยังคิดและตอบโต้สถานการณ์ได้ไวอีกด้วย และที่สำคัญ Gripen E F ได้รับการออกแบบมาให้สามารถซ่อมบำรุงได้ง่าย และมีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาต่ำกว่าคู่แข่ง ทำให้ในระยะยาวประหยัดงบประมาณได้เยอะมาก ทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่ทำให้ Gripen E F กลายเป็นเครื่องบินที่หลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยเองกำลังให้ความสนใจอย่างมากเพราะมันคือการลงทุนในความปลอดภัยที่คุ้มค่าอย่างแท้จริง สรุปแล้ว JAS สามสิบเก้า Gripen E F จากสวีเดนเป็นเครื่องบินที่รวมเอาเทคโนโลยีล้ำสมัย สมรรถนะที่โดดเด่นการออกแบบที่ยอดเยี่ยม และราคาที่สมเหตุสมผลไว้ในแพ็กเกจเดียว เหมาะกับทุกประเทศที่ต้องการพัฒนากองทัพอากาศให้ก้าวล้ำสู่อนาคต และนี่ก็คือรีวิวเต็มๆสำหรับ Gripen E F ปี สองพันยี่สิบห้า จากช่อง SR Car Review หวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์และสนุกกับวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์รีวิวใหม่ๆจากพวกเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวหน้าขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ